ทุกคนเคยเจอ moment พัสดุปลายทางที่ไม่เคยตรงเวลากันไหม บอกเลยว่าชีวิตฉันเหมือนละครดราม่าที่ไม่เคยจบ เช้าวันจันทร์ที่แสนสดใส ฉันรอพัสดุที่สั่งไปเมื่อชาติที่แล้ว ใจจดใจจ่อเหมือนรอแฟนเก่าคืนดี แอปแจ้งเตือนบอกว่าพัสดุจะถึงภายในวันนี้ ฉันก็แบบโอเค งานการไม่ต้องทำแล้ว รออย่างเดียว พอเที่ยงปุ๊บ แอปเปลี่ยนสถานะเป็นกำลังนำจ่าย ฉันก็เริ่มใจเต้นแรง เตรียมตัวรับบทนางเอกที่ได้เจอกับพระเอก เอ้ย พนักงานส่งของ แต่พอห้าโมงเย็น สถานะเปลี่ยนเป็นเลื่อนการจัดส่งเนื่องจากเหตุสุดวิสัย เหตุสุดวิสัยอะไร นี่มันกรุงเทพนะ ไม่ใช่ป่าอเมซอน จะมีอะไรสุดวิสัยไปกว่ารถติด และการหาบ้านเลขที่ยากอีกละเนี่ย ฉันโทรไปคอลเซ็นเตอร์ ก็ได้ยินแต่เสียงรอสายที่เพราะกว่าเพลงฮิตติดชาร์ตอีก สรุปคือ พัสดุมาถึงวันพุธ สภาพกล่องเยินยิ่งกว่าชีวิตฉันตอนสิ้นเดือน ข้างในคือเสื้อผ้าที่สั่งไปใส่ไปเดท ฉันเลยต้องใส่ชุดเดิมไปเจอคนที่คุยกันมาสองปี แล้วทุกคนล่ะ เคยเจอประสบการณ์พัสดุ late แบบ peak ๆกว่านี้ไหม หรือว่านี่มันเป็นกรรมของคนชอบช็อปออนไลน์อย่างฉันกันแน่นะ